งั้นก็เอาตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วคุณต้าไปเบิกการเงินเงินโบนัสของคนงานหรือยังคะ
อ๋อผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ แล้วเช็คดีแล้วใช่ไหมคะ เวลาไปให้คนงานจะได้ไม่มีปัญหา
ครับ เงินโบนัสทั้งหมดของคนงาน สองแสน บาทผมไปเบิกมาใส่ซองนี้เรียบร้อยแล้วครับ
ดีค่ะ งั้นเรารีบไปกันเถอะ
เออคุณคะ กล่องกระดาษที่อยู่หน้าบริษัทตรงนี้ฉันขอได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้าครั้งต่อไปอยากจะเอาก็มาเอาได้เลยนะ ไม่ต้องขออนุญาตทุกครั้งหรอก
ขอบคุณนะคะ
คุณหวานใจดีจังเลยครับ เขามาขอทีไรคุณหวานก็ให้เขาทุกที
ปกติแล้วของพวกนั้นเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะคะ ให้คนที่จะใช้ประโยชน์ดีกว่า
ครับ น้องคนนั้นขยันมากเลยนะครับ แต่ได้ยินว่าพ่อเขาป่วย ต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำ น้องเขาทั้งเก็บของเก่าขาย แล้วก็ทำงานก่อสร้างด้วย ต้องหาเงินไปรักษาพ่อแล้วดูแลครอบครัว
ฮัลโหลค่ะแม่
นุ้ยทำอะไรอยู่ลูก ทำไมยังไม่มาโรงพยาบาลอีก
เอ่อตอนนี้หนูยังทำงานไม่เสร็จเลยค่ะ แล้ว ตอนนี้อาการพ่อเป็นยังไงบ้างคะ
พ่อเองก็ดีขึ้นแล้ว หมอบอกว่าพรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้ แต่ว่า ค่าใช้จ่าย
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้หนูมีเงินแล้ว งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ
คนขยันขยันแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับ แต่ผมเคยชวนน้องเขามาทำงานแล้วน้องเขาไม่มา เขาบอกว่าเขาเรียนมาน้อยนะครับ
เรียนน้อยหรือเรียนมากก็ไม่ได้สำคัญเท่าทำงานเป็นหรอกค่ะ เอาโบนัสมาเถอะค่ะเดี๋ยวฉันเก็บไปเอง คุณต้าไปเอารถเถอะ
ครับ
คุณต้าคะ
ครับ
นี่มันไม่ใช่ซองโบนัสนะคะ มันเป็นซองเอกสารเก่าที่ต้องทิ้ง
จริงเหรอครับ เออผมต้องหยิบมาผิดแน่ๆเลยงั้นเดี๋ยวผมไปหาที่ห้องก่อนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยคุณคะ คุณคะ เอ่อ นี่ใช่ซองของคุณไหมคะ พอดีว่าฉันเห็นมันอยู่กับพวกลังกระดาษที่กองขยะหน้าบริษัทนะคะ
เออฉันขอดูได้ไหมคะ พอดีว่าฉันทำซองเงินของพนักงานหายนะคะ ในนั้นมีเงินอยู่สองแสนบาท
เอาไงดีวะ
สองแสนบาทจริงๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออ คุณหวานครับ เออคุณหวานไปเจอซองนั้นที่ไหนล่ะครับ
มันไม่สำคัญหรอกค่ะ เราไปกันเถอะ คนงานรออยู่อะ
ครับคุณหวานผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมสะเพร่า
รอแป๊บนะคะ คุณคะ
คะ
เอ่อ นี่ถือซะว่าเป็นค่าตอบแทนที่คุณเก็บซองเงินไว้ให้ฉันค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่เอาหรอก ฉันรู้ว่ากว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทต้องลำบากแค่ไหน
รับไปเถอะค่ะ ฉันได้ยินว่าพ่อของคุณป่วย เอาไปจ่ายค่ารักษาพ่อนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าฉันอยากได้เงินจริงๆ ฉันคงไม่เอามาคืนคุณหรอก
เงินเยอะขนาดนี้ คุณเห็นคุณก็ไม่เอา คุณเนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยนะคะ
พ่อแม่ฉันเคยสอนไว้ว่า พื้นฐานของคนต้องมีความซื่อสัตย์ ถึงเราจะจนแต่เราก็ไม่ควรไปเอาของของคนอื่น
เออ บริษัทฉันเปิดรับสมัครแม่บ้านนะคะ คุณสนใจมาไหมคะ
สนใจค่ะ แต่ว่า ฉันจบแค่มสามฉันทำได้เหรอคะ
ทำได้สิคะ คุณก็เป็นคนขยัน ฉันอยากร่วมงานกับคนแบบคุณนะคะ พรุ่งนี้เริ่มงานเลยไหมคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
นี่ค่ะ ถือซะว่าเป็นค่าจ้างล่วงหน้านะ เอาไว้รักษาพ่อคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเจ้านาย งั้น ฉันจะเก็บเงินนี้ไว้จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้พ่อนะคะ
ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ค่ะ
เชิญครับ
รางวัลของคนที่ทำดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มักจะได้รับโอกาสดีๆเสมอ